ให้เสร็จทีละอย่างพี่น้องบอกคนนะครับทำงานให้เสร็จทีละอย่าง วันนี้พี่น้องจดจ่อเรื่องอะไรครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราจดจ่อแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้เห็นไหมฮะพระเจ้าจัดลำดับหนึ่งกับศูนย์ถ้าเอาอันอื่นก่อนเอาศูนย์นำหน้าหนึ่งตามหลังยังไงก็ได้แค่บาทเดียว แต่ถ้าจดจ่อแผ่นดินของพระเจ้าก่อนคุณค่ามาก่อนเลขหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ศูนย์ตามหลังท่านก็ได้เป็นสิบล้านร้อยล้านหลายคนจึงสูงขึ้นทางเดียวหลักพระเจ้าคือสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงทำยังไงจะสูงขึ้นเนี่ยก็คือจดจ่อกับแผ่นดินของพระเจ้าก่อนจดจ่อกับแผนการพระเจ้าก่อนพระเยซูทำให้ดูแล้วพระเยซูจดจ่อกับการอธิษฐานจนกระทั่งเปรียบเทียบว่าให้เราอธิษฐานเหมือนลมหายใจคริสเตียนใช่ไหมฮะในคริสตจักรเราจึงมีโปรแกรมอธิษฐานทุกวันศุกร์ อาทิตย์แล้วใครไปอธิษฐานวันศุกร์บ้างครับยกมือสิครับ เหมือนเข้าวัดนะครับพี่น้อง <laughs> ถ้าท่านเป็นเป็นพุทธมามากาที่ดีเนี่ยท่านก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญตักบาตรใช่ไหมครับท่านอย่าเป็นคริสเตียนก็มาอธิษฐานสิครับ ทุกวันศุกร์เรามีอธิษฐานกัน แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน ใครไม่เคยมานั้นเสียประโยชน์จริงๆ เพราะเมื่อท่านไม่แสวงหาพระเจ้าก่อนท่านก็ไม่ได้ไอเดียในการใช้ชีวิต นะครับคริสตจักรเรามีการอธิษฐานตอนเช้าวันอาทิตย์ด้วย เมื่อเช้าแปดโมงเช้าใครมามั้งครับยกมือสิครับโอ้โหวันนี้ปรบมือให้ตรงนี้ด้วยกันนะครับประทับใจมากเลยนะครับรู้ว่าหลายคนไม่ง่ายเลยในการมาท่านต้องจัดข้าวของอิลุงตุงนางหลายอย่างแล้วก็พยายามมาจนได้นะครับพระเยซูนั้นไม่เคยขาดการอธิษฐานพระเยซูอธิษฐานเช้ายังรุ่งเกือบบ่อยๆพระเยซูตื่นตอนแต่เช้ามืดตีสามตีสี่ไปยังที่เปลี่ยวอธิษฐานกับพระบิดาที่นั่นทำให้พระเยซูทำงานแค่สามปีครึ่งจบเลย หลายคนดิวธุรกิจทำไมไม่ปลดหนี้สักทีหนึ่งเพราะท่านไม่ได้ใช้หลักของพระเยซูใช่ไหมครับปล่อยยาวไปนะครับตก เอฟ สิบหก บินมาข้ามหัวตลอดเวลาแล้วว้าวว้าวเงี้ยนะฮะมาในตอนช่วงปิดเทอม พระเยซูนั้น นมัสการพระเจ้าเหมือนการพักผ่อนการนมัสการทำให้เราพักผ่อนพี่น้องชอบฟังเพลงใช่ไหมครับเพลงนั้นมีพื้นฐานมาจากการนมัสการเพลงแรกของโลกนักดนตรีคนแรกของโลกชื่อยูบอล แต่งเพลงเพื่อนมัสการพระเจ้าเพลงแรกแรกของโลกจึงแต่งมาเพื่อนมัสการพระเจ้าหลังจากนั้นค่อยพัฒนาสื่อสารเรื่องเพลงไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเพลงที่นมัสการพระเจ้าจึงทำให้ใจเราได้พักผ่อน ทานอาหารพระเยซูไม่เคยขาดการอ่านพระคัมภีร์นะครับโครงการอ่านพระคัมภีร์ของเรานั้นเราตั้งใจว่าปีนี้อ่านให้จบหนึ่งรอบเห็นไหมครับ อ่านให้จบหนึ่งรอบอย่าเสียเวลาอ่านหนังสือพิมพ์นะครับอ่านนิตยสารมากมาย อ่านได้แต่อยากให้ท่านกินอาหารหลักก่อน เหมือนเราเป็นพ่อที่ดีของลูกเราก็คงไม่เลี้ยงลูกด้วยเพียงแค่ขนมกรุบกรอบทั่วๆไป นะครับมาม่าลูกมากินมาม่าแล้วนะครับกินขนมลูกอมแต่ไม่ให้อาหารที่ดีโตมาลูกก็จะแคระแกร็น นะครับสมองไม่แล่นแล้วก็สภาวะโภชนาการไม่ดีเพราะนั้นถ้าเราเป็นคริสเตียนแต่เราไม่อ่านพระคัมภีร์อย่างพอสมควรโภชนาการฝ่ายวิญญาณเราก็บกพร่องขาดเรี่ยวขาดแรงนะครับความบาปเข้ามาแล้วก็คุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับปีดขึ้นปีดขึ้นแบบนี้เป็นต้น ภาพที่ชัดที่สุดของการทำภารกิจเป็นภาพสองภาพก็คือภาพสนามรบกับห้องผ่าตัด สนามรบก็คือมีความอันตรายเห็นไหมครับโลกนี้มีความเป็นอันตรายมีมารซาตานที่มาต่อสู้เราเป็นภาพห้องผ่าตัดก็คือเป็นภาพความเร่งด่วนดังนั้นเราจึงต้องจดจ่อเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันเป็นเหมือนสงครามและมีความเร่งด่วนและก็มีความเป็นอันตรายนั่นเอง หลายคนเราพบว่าทำไมชีวิตของเราจะต้องมาถึงจุดทุกวันนี้ นะครับหลายคนเป็นหนี้เป็นสินหลายคนมีภาวะความเจ็บป่วยเพราะมันเกิดการสะสมมาเป็นเวลานานแล้ว วันนี้ท่านมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าให้ทางออกให้แก่ท่าน เป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับนั่นคือ เหตุผลประการที่สี่ประการที่ห้านะครับ หลักแห่งการให้ความสุขแก่ผู้อื่นก่อนนะครับในลูกาบทที่สิบข้อที่ห้าบอกว่าถ้าจะเข้าไปในเรือนใดๆจงพูดก่อนว่าให้มีความสุขแก่เรือนนี้เถิดถ้าลูกแห่งสันติสุขอยู่ที่นั่นสันติสุขของท่านจะอยู่กับเขาถ้าหาไม่สันติสุขของท่านจะกลับไปอยู่กับท่านอีก หลักการนี้สำคัญมากก็คือการทำภารกิจหรือการอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขนั้นเราต้องเริ่มต้นเป็นผู้ให้ก่อนเห็นไหมครับ เป็นนักบอกครับเป็นผู้ให้ก่อน เป็นผู้อวยพรออกไปนะครับเจอใครครั้งแรกทักทายกันอย่างดีไหมครับ ไปหาลูกค้าไปเป็นผู้ให้ก่อนต้องการให้สินค้าที่ดีกับเขา นะไปหาใครประกาศเรื่องราวของพระเจ้าอวยพรเขาก่อน เป็นการให้ก่อน นะครับไม่ใช่หลักแห่งการเอามาก่อน อย่าเริ่มต้นบอกกับคนว่าคุณเป็นคนบาป นะครับคุณมันแย่ นะครับ คุณมันแตกปลายคนละเรื่องกันนะครับเพราะฉะนั้น นะครับมีปัญหาหลายอย่างมากมายนะฮะให้เราเริ่มต้นบอกว่าให้สันติสุขของพระเจ้าอยู่เหนือท่านก่อน นะครับถ้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรท่านอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ นะ มาหาพระเจ้ามีคำตอบแน่นอนนะครับแบ่งปันคำพยานชีวิตแก่ท่าน พระเจ้าทรงโปรดอวยพรในครอบครัวผมเมื่อผมมาหาพระเจ้าในครั้งแรกๆนะครับที่บ้านก็เป็นหนี้เป็นสิน กันบ้างนะครับตามกระแสฮิตของสังคม นะครับเป็นหนี้เป็นสินพระเจ้าอวยพรให้เราขายที่ที่เพชรบุรีได้ ในราคาที่สูงมากๆเลย เมื่อมาหาพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือท่านเห็นไหมครับเพราะนั้นให้ความสุขแก่ผู้อื่นก่อน ไม่เพียงเท่านั้นคือหาคนที่ให้ความสุขแก่คนอื่นก่อนด้วยนะครับ หลักการง่ายๆในการหาคนที่มาเดินกับพระเจ้าคือหาคนที่เป็นคนที่ชอบให้ความสุขกับผู้อื่นด้วย เขาเรียกว่าหาลูกแห่งสันติสุข นะครับนี่เป็นหลักที่ถ้าเราอยากจะทำงานพระเจ้าสำเร็จเราอยากจะสร้างสาวกหรือสร้างคนนั้นเราต้องหาคนที่เป็นผู้ให้ได้ด้วย นะครับนั่นคือหลักของประการที่สองอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่สนใจเราเอเมนไหมครับ พระเจ้าบอกว่าถ้าเราทำอย่างดีแล้วนะครับถ้าเราดูแลอย่างดีทำอย่างดีสุดแล้วนะครับสื่อสารความจริงครบถ้วนแล้วแล้วเขาไม่สนใจก็ไม่ต้องมาสนใจเขาอีก พระบีบอกว่าให้เราสะบัดผงคลีดินทิ้งไปเลย เพราะมิฉะนั้นเป็นไงครับจะเสียเวลากับคนนี้ ไปกินเวลากับคนที่เขายังสนใจอยู่ จริงไหมครับ เสียเวลาเพราะอะไรครับเพราะเวลาเราจำกัด เราไม่จะไปนั่งงอนั่งตื้อเสียเวลาได้ และไม่ต้องเกิดความเสียหายถ้าเกิดนอนลุ้นอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไม่โอเคเราก็ผ่านไปก่อน ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวค่อยวนกลับมาใหม่ <laughs> นะตอนงานคริสต์มาสค่อยชวนมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ ผมจำได้ผมเชื่อพระเจ้าแล้วก็ไปชวนน้องที่มาหาไปไปคนที่เชื่อพระเจ้านะครับน้องคนนี้อยู่คณะวิทยาศาสตร์ ผมก็ไปเยี่ยมเยียนดูแลเขานะครับเขาก็ ไปเมาส์กันว่าเนี่ย พี่คนนี้มันเป็นเกย์แน่นอน ผู้ชายอะไรว่ามันตามหาทุกวันทุกวัน แล้วก็วันหนึ่งก็ถูกแกล้งนะครับก็ไปหาเขาที่หอสี่ผมอยู่หอหกน้องนี่อยู่หอสี่ชายรุ่นน้องปีหนึ่ง เขาก็ชวนเพื่อนมาเต็มห้องเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับก็เคาะป๊อกป๊อกป๊อกเข้าไปโอ้โหเพื่อนเต็มห้องเลยเว้ยไอ้น้องนี้ก็อยู่ตรงท้ายห้องสุดเลยนะ ก็บอกว่าไอ้น้องที่ก็ตะโกนมาว่าไอ้น้องไอ้น้องในห้องบอกพี่ น้องไม่ได้คิดอะไรกับพี่นะพี่ <laughs> เราก็โอ้โหโมโหคือมุมหนึ่งก็โมโหนะอยากกระโดดถีบสักทีในมุมหนึ่งก็ นี่พวกนี้นะก็เลยอธิษฐานโอ้ขอพระเจ้าเมตตาเคลื่อนใจด้วยเถอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ทำยังไงดี แต่พระเจ้าก็ให้ใจแห่งความห่วงใยเขาไงครับ ก็ช่างมันก็พยายามดูแลอ่ะดูแลมั่งไม่ดูแลมั่งก็แต่ยังอยู่ในความพยายามแต่ก็โอเคไปทำด้วยแล้วก็วันวันวันนั้นก็เวียนมาทีหนึ่ง จนกระทั่งพระเจ้าก็ทรงโปรดให้งานนั้นเกิดผล น้องคนนี้ได้ เรียนคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็หลังจากนั้นก็สอบไปเอ็นติด อยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์ ตอนนี้ดูแลงานพระเจ้าประมาณเกือบสิบจังหวัด คนที่เขาดูแลทั้งหมดประมาณเกือบ หนึ่งพัน คน เป็นหัวหน้าภาคดูแลงานเกือบ หนึ่งพัน คน พี่น้องอาจารย์เปาโลบอกไงครับบอกว่าเมื่อท่านดูแลคนแล้วก็คนดูแลคนต่อไปเนี่ยท่านได้บำเหน็จรางวัลจากคนที่เขาดูแลด้วย เหมือน เอ็ม เอ็ม เลย ได้มรดกตกทอดนะครับไปถึงลูกหลานด้วยแท้จริงระบบ Multi Level Marketing ก็เอามาจากหลักพระเยซูนะครับดูเป็นคู่เป็นโมเดลแล้วก็ขยายไปแล้วได้บำเหน็จรางวัลจากสวรรค์ด้วย พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้บำเหน็จแก่เรา เป็นนั้นเราจึงอดทนต่อไปไหมครับแต่ถ้าถึงจุดที่เราดูเหมือนเสียเวลาแล้วตัดไปก่อนเลย พูดตรงนี้แล้วหวาดเสียวไหมครับอยากให้เราเป็นคนที่ถูกตัด